สวัสดีครับอยู่กับพี่ต้อมเกษตรปลอดสารพิษครับผม แวะมาเปิดแปลงเนาะไม่ค่อยได้เปิดสักเท่าไหร่เลยเห็นพี่ๆถามว่า ขายไหมขายขายอยู่ทุกวันเลยเนาะ อ่า เริ่มจากใบแดงเลยกันมีปรับลดราคาโปรโมชั่นเป็นยังไงเดี๋ยวตามรับชมได้จากในคลิปเนาะก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องพี่ต้อมเกษตรปลอดสารพิษไว้ด้วยเริ่มต้นกันที่ อโยธยากิ่งตอนเลยแล้วกันนะ
ของใหญ่เลย
อืมกิ่งตอนแปดร้อยบาทแต่ถ้ายาวเกินเมตรพี่ๆต้องไปรับเองนะ ที่วังขนายท่าม่วง ไซส์กล่องส่งกล่องเราอ่ะมันจะใส่ได้ไม่เกินหนึ่งเมตรประมาณเก้าสิบเซนแปดสิบเก้าสิบเซนแต่เราก็จะคัด ไม้สวยๆก่อนนี่แหละ อันนี้กิ่งตอนนะแปดร้อยปรับลงละจากเก้าร้อยเหลือแปดร้อย ตาม demand supply เนาะอยุธยาจะมี สามแบบแต่ณตอนนี้เหลือสองกิ่งทาบ กิ่งทาบเหมือนจะหมดแล้วเนาะไม่ค่อยไม่ค่อยนี่กิ่งทาบต้องรอรอบหน้า
อืม อ่า เดี๋ยวรอรอบหน้า
อ่ากิ่งกิ่งทาบจะห้าร้อยแต่รุ่นนี้หมดไปแล้วแล้วก็จะมีเสียบยอดเสียบยอดก็ปรับราคาลงครับสามร้อยห้าสิบ
แต่เสียบยอดก็ยาวอยู่
อืมเสียบยอดก็สวยแล้ว นี่นะ อันนี้ไม้เสียบยอด อ่าอโยธยาเบอร์สาม สามร้อยห้าสิบ ใบแดงผลแดงรวมส่งเรียบร้อย มีบริการเก็บเงินปลายทางอะเนาะแล้วก็ใบแดงก็จะมีอีกอันหนึ่งก็คือสีสะเกต สีสะเกตเบอร์สาม จากหกร้อยเหลือห้าร้อย ต้นเสียบยอดนะแล้วก็มีโปรโมชั่นด้วยจับคู่กันสีเกตเสียบยอดอยุธยาเสียบยอดสองต้นแปดร้อยห้าสิบเหลือแปดร้อยส่งฟรีเก็บปลายทางได้มีรับประกันขนส่งเสียหายยังไงแจ้งเคลมได้ปลูกไม่โตภายในเดือนส่งรูปมาเรามีรับผิดชอบมีบริการหลังการขายเนี่ยนะ ฝรั่งใบแดงผลแดงตอนนี้ก็มาแรงฝุดๆครับ ก็ทำอยู่ตลอดนะเนาะส่วนต่อไปก็มาที่ใบ ใบเขียวผลเขียวข้างในแดงฝั่งนี้เป็น หงเป่าสือหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
หง
ค่าส่งแปดต้นสองร้อย เนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบนะหงเป่าสือไม่ต้องพูดสรรพคุณก็ได้ <laughs> ลูกพี่แกอยู่มายืนหนึ่งมาตั้งนานแล้ว
เอาเอาพี่น้องแกมั่ง
ในเรื่อง อ่ามาอันนี้เป็นกิมจูแดงเบอร์สาม ต้นละสองร้อย ไม้เราคัดสวยๆไปก่อนเลยนะ กิมจูแดงเบอร์สามกิ่งตอนเหมือนกันนะครับ เนี่ยนะมีแท็กมีป้ายติดไปให้หมด อ่ายกเว้นกิมจูสุยมีกิมจูสุยมีจะเขียนที่ถุงไป นะอันนี้กิมจูแดงเบอร์สามสองร้อย ฝั่งนี้กิมจูแดงเบอร์ห้า นี่ ที่เห็นดำๆนี่ไม่ใช่อะไรนะคราบน้ำนะไม่ใช่เพี้ยไม่ใช่อะไรนะ เวลาเราสเปรย์น้ำใช้น้ำคลองมันก็จะมีคราบดำๆแบบนี้ แต่ลงปลูกได้ครับกิ่งตอนปลูกง่ายโตไว สองร้อยเหมือนกันแปดต้นส่งฟรี ยกเว้นหงเป่าสือนะ
อืม
แล้วก็มา
เฟิร์น
เฟิร์นหงมี่ เฟิร์นหงมี่เนี่ย ตอนนี้เหลือแต่เบอร์รอง อันนี้ไซส์เบอร์รอง ปกติเบอร์สวยเราขายต้นละร้อยห้าสิบ เบอร์รองมันก็จะแบบอย่างเงี้ย แต่ไม่ใช่ปลูกไม่ได้นะครับ คือตาเตอมันรอแตกอยู่แล้ว
ขอขอดูรากหน่อย
อ่าเนี่ยหลักทะลุถุง นะ
อืม
ปกติต้นละร้อยห้าสิบ
มันมันเป็นต้นที่ใบมันร่วงมันรอจะแตกใบใหม่
ใช่ใช่คือบางทีเราอนุบาลในแปลงแล้วมันต้นมันชิดกันมันก็มีสลัดใบบ้าง แต่พร้อมที่จะพร้อมที่จะแทงดอกแล้วเอ้ยพร้อมที่จะแทงยอดไม่ใช่แทงดอก ช่วงนี้ทำผลเยอะอื่น พร้อมที่จะแทงยอดแล้วนะปลูกได้ไม่ตาย เอาไปปลูกเสียหายยังไงเรามีเคลมมีรับประกันเหมือนเดิมครับ จากร้อยห้าสิบเหลือร้อยยี่สิบ ค่าส่งกล่องละสองร้อยแปดต้น ให้โปรโมชั่นเลยดีกว่า แปดต้นจากหนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเหลือแปดต้นพันสำหรับ
หนูแปดต้นพันเลยเหรอ
อ่า เออ
โอเค
มันจะได้อ่ะชุดนี้จะได้อ่าจะใช้พื้นที่เอาจริงอ่ะ
จะใช้พื้นที่ด้วยแหละ
มัน ไม่มีพื้นที่ในการอนุบาลแปดต้นพัน ส่งฟรีเก็บปลายทางได้ เสียหายจากการขนส่งมีรับผิดชอบรับรับเหมือนเดิม
ดูแลเหมือนเดิม
โปรโมชั่นเหมือนเดิมทุกอย่างแค่ อันนี้มันเป็นเราที่เราเรียกเบอร์รองพี่ๆชอบถามเหมือนกัน เบอร์รองกับเบอร์สวย เอาเทียบยังไงดี อ่ะนี่เบอร์สวย เบอร์รองเอาแบบ กิเลสสุด
อืม
ๆเนี่ย ฟอร์มเบอร์สวยร้อยห้าสิบ
แต่ถ้าปลูกไปแล้วเดือนหนึ่ง
อืมเหมือนกันอ่าเท่ากัน
ก็เท่ากัน
จะดูแลดีๆโตพอกันแล้วครับ กิ่งตอนเหมือนกันนะ เฟิร์นหงมี่นี่กิ่งกิ่งตอน แปดต้นพันนะเฟิร์นหงมี่เบอร์รองเบอร์สวยรอหน่อยพี่ๆท่านใดอยากได้เบอร์สวยก็มีทำอยู่ตลอดแหละแล้วก็มาที่ไปฝรั่งก่อนเลยแล้วกันหงจ้วนสือกิ่งตอน
เนี่ยอันหงจนสืออันนี้
อ่า
ทั้ง
หงจวน
ทั้งล็อกเลยเพิ่งมา
อืมหงจ้วนสือ
เพิ่งออกจากโรงเลย
อ่ากิ่งตอนนะต้นละสองร้อยสามสิบแปดต้นส่งฟรีเหมือนกัน นี่เลยกิ่งตอนนะครับไม่ใช่กิ่งทาบทาบกับเสียบยอดผลกลมกับทรงหยดน้ำรอนิดนึงทำอยู่ ยังอยู่ที่ต้นอยู่ยังไม่ได้ตัดลงมาอนุบาลตอนนี้มีกิ่งตอนนะครับ สองร้อยสามสิบทุกๆแปดต้นส่งฟรีเหมือนกัน
แตงโม
นี่แตงโมซิโกปาร่าต้นละสองร้อย พันอมตะที่ โคตรแข็งอะต้นก็ไม่โทรม ลูกกระดก ต้นละสองร้อยนะครับกิ่งตอนเหมือนกัน เนี่ยนะ แปดต้นส่งฟรีเหมือนกันสำหรับฝรั่งเนาะยกเว้นหงเป้าสือ แล้วก็มีโปรเฟิร์นเท่านั้นแหละที่แปดต้นพันที่เป็นเฟิร์นเบอร์รองอะเนาะ แล้วก็ผ่านตรงไหนเอานั้นเลยนะมะม่วง
อันนี้เลยกันนะมีนิดหน่อย
อันนี้มังคุนสี
เจ้าเดิมอมตะ
อ่า ต้นละร้อยห้าสิบคือเราพยายามจะคัดไม้ไม่ให้มัน มันเยอะจำนวนเพราะว่าอันไหนที่เราไม่ปลูกอ่ะ เราก็จะพยายามไม่ไม่เอามาขายเพราะว่า มัน consult มันตอบลำบาก
ได้เดี๋ยว
ส่วนมากจะเป็นพันธุ์ที่เราปลูกเองแล้วก็ เอาตรงๆเลยนะ คือเรามีลูกสวน
อืม
เรามีลูกสวนไม่งั้นต้องทำคนเดียวไม่ทันหรอกไหนจะคลิปไหนจะส่งของไหนจะแพ็คของ ลูกสวน อ่าเราไปตรวจแปลงเป็นสายพันธุ์ที่เราคัดเองทั้งหมดไม่ต้องกลัวเรื่องกลายพันธุ์ไม่ต้องกลัวเรื่องผิดพันธุ์แน่นอนแล้วไม่มีหลอกแน่นอน
ที่บ้านเราปลูกกินก็นี่แหละอันเดียวกันมาที่เดียวกัน
อืม อันเดียวกัน คือเราพูดแล้วเราไปดูหน้าสวนเราทำข้อตกลงอะไรเรียบร้อยแล้วเขาเขาเขาทำส่งเราปกติไม่มีใครพูดหรอกนี่บอกเลยไม่งั้นเราทำจำนวนเยอะมันทำไม่ทัน
อืม
เนี่ยนะ มันมันขุนศรีร้อยห้าสิบ มะม่วงแปดต้นส่งฟรีนะท้าได้ มะม่วงที่อ่ามะม่วงฝรั่งละมุด ที่อยู่ในโปรแปดต้นส่งฟรีคะกันได้ครับไม่ต้องแบบฝรั่งอย่างเดียวแปดต้นอะไรเงี้ยสามารถรวมกันได้แต่ก็ ถ้าสมมุติว่ามันต้นมันใหญ่แล้วมันอาจจะต้องเลือกต้นที่ย่อมไปเพื่อให้ในกล่องมันสามารถใส่ไปได้เต็มแปดต้น มะม่วงก็จะเหลือ
อืม
มันขุนศรี
อืม
แล้วก็เบาใต้
อ่ามีเบาใต้
อ่าเบาใต้กับมันขุนศรี มีอะไรป่ะมะม่วง
มีตรงนู้นอ่ะมีอีกนิดหน่อยอาจจะต้องเฉี่ยวไปดู
อ่า อ่าแล้วก็เอามาตรงนี้ก่อนก็ได้ ลำไย อันนี้พวงทองเนาะ
ทอง
พวงทองร้อยยี่สิบบาทแต่ต้นส่งฟรีเหมือนกัน ให้อยู่ในโปร
เป็นพุ่มอย่างนี้เลยนะ
กำลังสวยเลย ลำไยพวงทองแปดต้นส่งฟรีเหมือนกันนะหนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วก็มาที่ละมุดก่อนละกัน
อืม
แล้วค่อยไปชมพู่ละมุดก็สวยมาเลยต้นละร้อยห้าสิบ
มีมีติดลูกเลยอะ
ไม่ต้องกลัวไม่ตรงสายพันธุ์ นี่ลูกมาเลย หนึ่งร้อยห้าสิบแปดต้นส่งฟรีเหมือนกันคะได้รวมได้รวมกับไม้ที่เป็นแปดต้นส่งฟรีได้อันนี้ก็สวยมาเลยนะนี่ก็สวย แล้วก็ สาลี่ยักษ์เวียดนาม นี่ก็ร้อยห้าสิบเหมือนกันแล้วแต่คนชอบนะ เนี่ยไม้เป็นพุ่ม รากเดินดี พร้อมส่ง ร้อยห้าสิบบาทครับละมุดสาลี่ยักษ์เวียดนามเอามาชมพู่
อันนี้เขียวอำพันธ์
อ่าชมพู่มีมีมาเพิ่มเกี่ยวพันต้นละร้อย นี่ เดี๋ยวเขาหาว่าเชื้อราไม่ใช่นะ อันนี้คือคราบน้ำเราสเปรย์น้ำคลองอะน้ำธรรมชาติมาเงี้ยพี่ไม่ต้องตกใจนะฉีดไปก็ได้แต่ส่วนมากจะสั่งลูกน้องเช็ดก่อน
อืม
แต่มันอาจจะมีหลุด คิว ซี ไปบ้างก็ต้องขออภัยไม่ใช่เชื้อราครับตะไคร่ เขียวพันหนึ่งร้อย
ข้ามไปนู่นแล้วปะ
อ่ะมานี่เลย ไถหนานหนึ่งร้อยเหมือนกัน อันนี้ไถหนาน กิ่งชำนะอนุบาลเรียบร้อยดูรากดูรากเนี่ย
แต่รักเยอะหน่อยไทยนานอะ
ลงปลูกได้เลยหนึ่งร้อย ยักษ์ไต้หวันห้าสิบ นี่ยักษ์ไต้หวัน
ไต้หวันก็คุ้นเคยกันอยู่แล้ว
เนี่ย ห้าสิบแล้วก็ทับทิมจันทร์ก็ห้าสิบ สะเดาเรายังพอมีอยู่ป่ะมีพี่
พอมีแต่แต่ไม่มากแต่พอมีแบ่งได้อยู่
อ่านี่ทับทิมจันทร์ห้าสิบบาท อ่าสะเดา พันทวายขาวผ่องก็ ร้อยยี่สิบ
อืม
อืม เนี่ยนะ
สะเดาไม่แพง
กิ่งตอนพร้อมปลูก แปดต้นส่งฟรีนะสะเดาอ่าชมชมพู่เนี่ยแปดต้นค่าส่งร้อยห้าสิบเป็นไซส์กล่องเล็ก ทุกอย่างมีบริการเก็บเงินปลายทาง พี่ๆท่านใดไม่สะดวกโอน เอฟ ซี เราส่วนใหญ่เป็นเป็นเป็น เขาเรียกอะไรจะเรียกผู้สูงวัยแล้วโดนด่า
รุ่น รุ่นใหญ่
รุ่นใหญ่ รุ่นใหญ่ไฟกระพริบบางท่านก็ ไลน์ไม่เป็นอะไรไม่เป็นต้องก็พยายามรับแล้วก็แนะนำตลอดใครไอ้นี่ไม่เป็นก็โทรมาสั่งก็ได้
อืมสะดวกไลน์ทางไลน์ถ้าไม่ได้จริงๆก็โทร
อืม ก็โทรอาจจะเปิดเบอร์ เพิ่ม
<laughs> ไม่ไหวเหรอ
ไม่ไหวเหมือนกันรับเป็นร้อยอ่ะแล้วบางคนไม่ได้ คือ consult คนหนึ่งมันใช้เวลาเหมือนกันนะ บางท่านซื้อของเออมีจุดมุ่งหมายมาแล้วว่า
อืมอืม
จะซื้ออะไรก็อ่ะอย่างเงี้ยไวบางคนนี่แบบ
ยังไม่แน่ใจ
ยังไม่แน่ใจยังไม่รู้อะไรเลย จะเริ่มยังไงดีอันนี้ตอบยาก ต้องอยากให้ไปย้อนดูคลิปเนาะ
เรา
คือหรือถ้าถ้าทักมาเงี้ยไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงเดี๋ยวเราส่งคลิปให้ดู แต่จะให้แบบแนะนำตัวต่อตัวเนี่ยบางวันหนึ่งต้องรับโทรศัพท์เป็นร้อยอ่ะ
อืมไม่ได้ยิงนะ
เออไม่ได้ยิงมันไม่ไหวจริงๆต้องรับทุกคนแล้วก็คนไหนรับไม่ทันต้องก็โทรกลับทุกคนเนี่ยบอกอย่างนี้ทุกทุกรอบแล้วบางคนนะไม่ซื้อด้วย ต้อมก็ยังคุยไม่ใช่ว่าไม่ไม่ปฏิเสธไม่อะไรเลยคือบริการทุกระดับแต่อาจจะไม่ประทับใจบ้างเพราะว่าบางช่วงมันคนมันเยอะจริงๆ
อืม
อืมบางอย่างก็ลอง search ดูในช่องต้อมว่าต้อมทำเรื่องฝรั่งไว้
อืม ครบ
กับเรื่องต้นไม้ต้นไม้เนี่ยแทบจะครอบคลุม ทุกคำถามอะแล้วก็ยังมีทำวนซ้ำๆเหมือนว่ามีปัญหาใหม่ๆพี่ๆถามเข้ามาต้อมก็จะมาทำคลิปตอบอยู่ตลอด เนี่ยเนาะมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหม ช่วงนี้มะพร้าวก็ยัง
อืมมะพร้าวยัง
มะพร้าวยังกำลังอนุบาล
เหมือนว่าจะขาดคอซีซั่นสองอีกแล้วนะ
อืมแต่มะพร้าวราคาลง
ได้ข่าวว่า
แต่ต้นพันธุ์ยังราคาสูงอยู่
อืม
อืมมะพร้าวมะพร้าวอ่อนราคาลงนะ เหมือนโดนจากทางโน้นนะดัม
อืมอืมอืม
ดัมราคามาแต่ต้นพันธุ์ก็ยังขาดคออยู่ครับช่วงนี้มะพร้าวก็เลยยังไม่มี ก็น่าจะครบถ้วนกระบวนความเนาะ โปรโมชั่นนะย้ำโปรโมชั่นอีกทีนึงอ่าศรีสะเกษเบอร์สามเสียบยอดกับแดงอโยธยาเบอร์สามเสียบยอดคู่กันเหลือแปดร้อยส่งฟรีเก็บปลายทางได้ แล้วก็มีเฟิร์นหงมี่เบอร์รอง แปดต้นจาก หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ เหลือ หนึ่งพัน ถ้วนส่งฟรีปกติต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบนะเบอร์รองเหลือต้นละต้นละหนึ่งร้อยยี่สิบ โอเคครับใครสนใครสนใจก็ คอมเมนต์ไว้ในใต้คลิปหรือ add ไลน์ทักแชทมาได้หมดทุกทุกช่องทางอะเนาะแล้วก็ ต้อมทำไว้ทุกๆแพลตฟอร์มอะไม่ว่าจะเป็นแอปดำแอปฟ้าแอปแดงก็ลองติดต่อกันเข้ามาดูแต่ถ้าโทรมาแล้วหรือทักมาต้อมตอบช้าต้อมตอบช้าไปขออภัยจริงๆเรามีแอดมินแต่ก็บางทีก็ยังไม่ทันเพราะว่า ได้รับความนิยมแบบใช้ได้เหมือนกันไหนว่าจะตอบคำถามเรื่องการเกษตรไหนจะเรื่อง consult อะไรพวกนี้แต่เราจะพยายามตอบทุกๆคำถามหรือถ้าคำถามไหนมันเป็นคำถามโดยรวมต้อมจะเอามาทำคลิปแล้วก็อธิบายให้ฟังเผื่อพี่ๆท่านใดกำลังเจอปัญหาก็เอาไปปรับใช้ดูเนาะ ถ้าชอบอย่าลืมกดหัวใจกดติดตามให้ต้อมด้วยวันนี้ไปละสวัสดีครับผม